ตอนนั้นเนาะพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยเพิ่นประทับอยู่ พระเวฬุวันวัดพระเวฬุวัน ได้ปรารภนายพรานผู้หนึ่ง นายพรานผู้นี้เล่าชื่อว่า กุกกุตมิตร คือ ลูก ของเศรษฐีเนาะเนี่ยลูกของเศรษฐีผู้หนึ่งในกรุงราชคฤห์เนี่ยที่เขาเล่าไว้เนาะ แต่คือได้มีลูกสาวของเศรษฐีผู้หนึ่งในกรุงราชคฤห์นั่นล่ะ เล่าแก่เจริญไว้ดีแล้ว บาดนี้เพื่อประโยชน์แก่การรักษาคุ้มครองเนี่ยพ่อแม่ก็เลยมอบแม่ยิ่งคนใส่ให้ผู้หนึ่ง ให้อยู่ในห้องเทิงปุละผาศาสตร์เจ็ดสั้นปุละ ในย่ำแรงมือหนึ่งบาดนี้แนมไปในระหว่างถนนทางหน้าต่าง ลูกสาวเศรษฐีผู้นี้เพิ่นเห็นนายพรานผู้หนึ่งชื่อว่ากุกกุตมิตร ผู้ถือบ่วง500และกะเหลา500ขาเนื้อทั้งหลายเลี้ยงชีพ พอขาเนื้อ500โตแล้วกับบรรทุกเกวียนใหญ่ให้เต็มไปด้วยเนื้อสัตว์เหล่านั้น นั่งเทิงแอกเกวียนเข้าไปสู่พระนครเพื่อต้องการขายเนื้อ ลูกสาวของเศรษฐีผู้นี้ก็เป็นผู้มีจิตปฏิพัทธ์ในนายพรานนั้น ก็เลยให้บรรณาการในมือของแม่ยิ่งคนใต้ โดยบอกว่าจังซี่เจ้าจงไป จงให้บรรณาการแก่บุรุษผู้นั้นโอ้เวลาไปของเขาแหละก็จงมาเด้อว่าซั่น แม่ยิ่งคนใส่พอไปแล้วก็ให้บรรณาการแก่นายพรานผู้นั้น ก็แล้วก็ถามบอกว่าท่านสิไปเมื่อใดล่ะว่าท่าน นายพรานก็ตอบว่าเมื่อนี้เฮาขายเนื้อแล้วก็สิออกไปโดยปักตูซื้อปุ่นตั้งแต่เช้าปุละ แม่ยิ่งคนใส่พอฟังคำที่นายพรานนั่นบอกแล้วก็กลับมาบอกแกนางผู้เป็นลูกสาวเศรษฐี ลูกสาวเศรษฐีบัดนี้ก็รวบรวมผ้าและอาภรณ์อันควรแก่ความเป็นของที่ตนควรถือเอา นุ่งผ้าเก่าถือหม้อออกไปตั้งแต่เด็กตั้งแต่เช้าคือจังกับว่าไปสู่ทาน้ำกับพวกนางทาสี พอไปหอดไปถึงหม่องนั่น จะได้ยืนค่อยการมากของนายพรานอยู่ แม้นายพรานเองก็ขับเกวียนออกไปตั้งแต่เช้าคือกัน ฝ่ายนั่งก็ย่างตามหลังนายพรานนั่นไป เขาเห็นนางจังสั้นก็เลยเว้า บอกว่าข้าพเจ้านี่บ่ฮู้จักเจ้าว่าเจ้าเป็นลูกสาวของผู้ซื้อนั่นซื้อนี่ นางเอ้ยเจ้าอย่ามาตามข่อยไปเด้อว่าซั่น นางก็ตอบว่าท่านบ่ได้เอื้อนข่อยมาข่อยเนี่ยมาตามธรรมดาของตน ท่านนี่จงนิ่งขับเย็นของตนไปที่ละว่าซั่น นายพรานก็ห้ามนั่งห้ามแล้วห้ามเล่าห้าม บอกอย่ามาเจ้าโอ้ยเจ้าจะตามข่อยมาว่าซั่น พอนางเว้ากับเขาบอกว่าอันการห้ามสิริอันมาสู่สำนักของตนเนี่ยย่อมบ่ควรได้ เนี่ยข่อยเนี่ยเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นมงคลมาสู่สำนักเจ้ามาห้ามจังซี่มันก็บ่ควร นายพรานพอได้ยินจังสั่นก็ฮู้การมาของนางเนี่ยมาเพื่อตนโดยบ่ต้องสงสัยก็เลยได้อุ้มนางขึ้นเปลี่ยนไป มารดาบิดาของนางก็ให้คน หาทั้งปุ่นทั้งที่ไปสอบหาก็บ่พบบ่พ้อ ก็เลยมีความสำคัญว่าโอ้ นางนี่คือสิตายแล้วล่ะ โอ้ยหาบ่พ้อไปไสน้อว่าซั่น คือสิตายว่าซั่นก็เลย ได้เฮ็ดพัดเพื่อผู้ตาย เฮ็ดบุญหา เว้าง่ายๆก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแจกเขาหาเลยหั่นนะว่าหาจังใดก็หาบ่พอ แม่นางเองก็อาศัยการอยู่ร่วมกับนายพรานนั่น ได้คลอดลูกชาย7 คนโดยลำดับ ได้ผูกลูกชายเหล่านั้นผู้เจริญวัยเติบโตแล้วด้วยเครื่องผูกคือเงื่อนก็คือจัดการแต่งการแต่งงานให้เขาเนี่ยให้มีเหย้ามีเงื่อน ภายหลังมือหนึ่งบาดนี้ องค์พระบรมศาสดาเพิ่นก็ตรวจเบิ่งสัตวโลกในเวลาก่อนสิแจ้ง ก็ทรงเห็นนายพรานกุกุตมิตรกับลูกชายและกับลูกไผ่ เข้าไปภายในค่ายคือพระญาณของพระองค์ ก็ทรงใคร่ครวญว่าโอ้อันนั้นมันเหตุอีหยังเนาะ ก็ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของคนเหล่านั้นแล้วก็ทรงถือบาตรและกจีวรได้เสด็จไปจีดักบ่วงของนายพรานนั่นตั้งแต่เช้าๆในมื้อนั้น แม้เนื้อจักโตหนึ่งก็บ่ได้ติดบ่วงเลย พระบรมศาสดาเพิ่นก็เลยทรงแสดงรอยพระบาท ที่ใกล้บ่วงของเขาและก็ประทับนั่งใต้ห่มไม้ พุ่มไม้พุ่มหนึ่งข้างหน้า นายพรานกุกุตามิตรก็ถือธนูไปสู่ที่ดักบ่วงตั้งแต่เช้าๆได้ตรวจเบิ่งบ่วงจำเดิมตั้งแต่ต้นก็บ่พบสิ้นบ่พบเนื้อแม้โตเดียวซึ่งมาติดบ่วง ได้เห็นแต่รอยพระบาทของพระบรมศาสดา เทื่อนั้นเขาก็เลยได้ดำริจังซี่บอกว่าบ่ผู้ใดมาเจียวปล่อยเนื้อโตติดบ่วงของเฮา เขาก็เลยผูกอาฆาตในพระศาสดา เมื่อย่างไปกับไปพ้อพระบรมศาสดาประทับนั่งที่เงาของพุ่มไม้ก็คิดว่านี่ละสมณะองค์นี่ละปล่อยสิ้นปล่อยเนื้อของเฮาเฮาสิฆ่าสมณะนั่นซะ พ่อจังสี่แล้วก็ได้โกงธนู พระบรมศาสดาให้โกงธนูได้แต่ว่าบ่ให้ยิงธนูไปได้ เขาบ่อาจตั้งเพื่อปล่อยลูกศรไปทั้งลดลงมีสีข้างทั้งสองปานคือจังกับสีแตกเด้มีน้ำลายไหลออกจากปากเป็นผู้อ่อนเพลียได้ยืนอยู่จังสัน ในครั้งนั้นพวกลูกชายของเขาก็ไปเงื่อนและก็เว้ากันว่าโอ้ยพ่อของเฮาเนี่ยลาซาอยู่ได้เนี่ย พ่อของเฮานี่ซาอยู่สิมีเหตุอีหยังเนาะ แม่ก็ส่งไปบอกว่าพ่อทั้งหลาย เนี่ยลูกเอ้ยว่าซั่นพวกเจ้านี่จงไปสู่สำนักของพระบิดาของบิดาเด้อว่าซั่นต่างก็ถือธนูเห็นบิดายืนอยู่จังสันก็คิดว่าผู้นี้สิเป็นปัจจามิตรของบิดาพวกเฮา ทั้งเจ็ดคนก็โกงธนูได้ยืนอยู่ คือจังกับผู้เป็นพ่อของพวกเขายืนแล้วเพราะอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ลำดับนั้นแม่ของพวกเขาก็คิดว่า เพราะเหตุอีหยัง พ่อกับลูกจึงพากันล่าซ่าอยู่ ก็เลยได้ไปกับลูกสะใภ้เจ็ดคนเห็นคนเหล่านั้นยืนอยู่จังสัง ก็คิดว่าชนเหล่านี้ยืนโกงธนูต่อผู้ใดเนาะว่าซั่น แนมไปก็ไปเห็นพระบรมศาสดาโอ้ยว่าซั่นก็เลยได้ประคองแขนทั้งสองห้องขึ้นเสียงดังดันเลยโอ้ยพวกท่านอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงบิดาของเฮาให้พินาศว่าซั่นพวกท่านอย่า ยั่งบิดาของพวกเฮาให้พินาศว่าซั่น นายพรานกุกุตมิตรพอได้ยินเสียงนั่นแล้วก็คิดว่าอ้าวตายแล้วเต้เนี่ยเอาจิบหายแล้วเนาะว่าซั่นโอ้ยเนี่ย ผู้นั้นเป็นพ่อตาของเฮาตัวนี้เป็นพ่อเฒ่าของเฮาตัวนี้ตาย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 เฮานี่ทำกรรมหนักแล้วว่าซั่น แม้พวกลูกชายของเขาก็คิดว่าโอ้ยนะผู้นั้นเป็นตาของเฮาตัวเนี่ยตายหรือโอ้ยว่าเฮาทำกรรมหนัก นายพรานกุกุตมิตรก็เลยเข้าไปตั้งจิตเมตตาไว้ว่าผู้นี้เป็นพ่อเฒ่าเป็นพ่อตาของเฮา แม้พวกลูกชายของเขาก็เข้าไปตั้งเมตตาจิตว่าผู้นี้เป็นคุณตาของพวกเฮาขณะนั้นลูกสาวเศรษฐีผู้เป็นแม่ของพวกเขาก็เลยเว้าบอกว่าพวกเจ้า จงทิมธนูโดยเร็วและใครให้บิดาของไฟนี่อดโทษโอ้ยลูกเอ้ยจิ้มจิ้มจิ้มเอาธนูจิ้มไปโดยเร็วไปขอโทษขอโพยเปิ้นว่า พระบรมศาสดาทรงทราบจิตของเขาเหล่านั้นตอนนี้มันอ่อนแล้ว ก็เลยให้ลดธนูลงได้ คนเหล่านั้นทั้งหมดถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วก็ให้พระองค์ได้อดโทษโดยกล่าวขอโทษบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์ทรงอดโทษแก่ข้าพระองค์ พอเว้าจึงสี่แล้วก็นั่งอยู่ในส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระบรมศาสดาก็ตรัสอนุปุพพิกถาแก่พวกเขาในเวลาจบเทศนานายพรานกุกุตมิตรพร้อมทั้งลูกชายและก็ลูกไผ่ ทั้งเจ้าของ15 คนพอดีตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระศาสดาเสด็จเที่ยวไปบิณฑบาตได้เสด็จไปสู่วิหารภายหลังพัด ลำดับนั้นพระอานนท์เถระก็ทูลถามพระองค์ว่าเมื่อนี้พระองค์เสด็จไปไสก็น้อย พระบรมศาสดาก็เลยว่าอานนท์ไปสำนักของกุกุตมิตรตัว โอ้ยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนายพรานกุกุตมิตรเนี่ยพระองค์เฮ็ดให้เป็นผู้บ่ทำกรรมคือปาณาติบาตและบ่ก็น้อย ท่านพระอานนท์ก็ถามเพราะว่ากิตติศัพท์ของนายพรานกุกุตมิตรเนี่ยเล่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำนะเพราะว่าเราเป็นนายพราน พระบรมศาสดาก็เลยบอกว่าอานนท์ นายพรานกุกุตมิตรนั่นมีตนเป็นที่15ตั้งอยู่ในศรัทธาอันบ่คลอนแคลนเป็นผู้เบิดสงสัยในรัตนสาม เป็นผู้บ่ทำกรรมคือปาณาติบาตแล้ว พวกภิกษุก็กราบทูลว่าแม้ภรรยาของเขากับบ่แม่นบ่พระเจ้าค่ะ พระศาสดาก็ตรัสว่าจังซั่นล่ะภิกษุทั้งหลายนางนี่เป็นกุมาริกาในเฮือนของผู้มีตระกูล นางน่ะบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว พวกภิกษุก็พากันสนทนากันว่าโอ้ได้ข่าวว่าภรรยาของนายพรานกุกุตมิตรเนี่ยบรรลุโสดาปัตติผลในการที่ยังเป็นเด็กน้อยแม่ยิ่งน่ะละ แล้วก็ไปสู่เฮือนของนายพรานนั้น ได้ลูกชายถึง7 คน นางอันสามีสั่งตลอดกาลตอนนี้ว่าเจ้าจงนำธนูมาเจ้าจงนำลูกศรมานำหอกมานำเหลามานำคายมาก็ได้ให้สิ่งเหล่านั้นแล้ว นายพรานนั่นถือเครื่องประหารที่นั่งให้ไปเฮ็ดไปทำปาณาติบาต แม้พระโสดาบันจะทั้งหลายก็ยังทำปาณาติบาตอยู่สบ่โอ้นั่งเป็นโสดาปัตติผลแต่ว่าอยู่กับคน ทำปาณาติบาตนั่งก็เฮ็ดนำเนี่ยนั่งขนาดเป็นโสดาบันยังทำปาณาติบาตอยู่สบ่ พระบรมศาสดาเสด็จมาและก็ตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายตอนนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอีหยังล่ะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลบอกว่าด้วยเรื่องซื้อนี่ขน้อยว่า พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่าเอ้ยภิกษุทั้งหลายพระโสดาบันเนี่ยย่อมบ่ทำปาณาติบาต แต่ว่านั่งได้เฮ็ดได้ทำจังสั่นย้อนคิดว่าเฮาสิเฮ็ดตามคำของผู้เป็นสามี จิตใจของนางเนี่ยบ่มีเลยว่าสามีนั่นจงถือเอาเครื่องประหารนี้ไปทำปาณาติบาต จริงอยู่เมื่อแผลในฝ่ามือบ่มียาพิษนั่นก็บ่อาจสิให้โทษแก่ผู้ถือยาพิษได้อันนี้เป็นจังได ซื่อว่าบาปแต่ย่อมบ่มีแก่ผู้บ่ทำบาปแม้นำเครื่องประหารทั้งหลายมีตนุเป็นต้นออกให้เพราะบ่มีอกุศลและเจตนาจังสั้นคือกัน พระพุทธเจ้าเป็นก็เลยได้ตรัส พระคาถาที่สำคัญบอกว่าถ้าแผลเนี่ยบ่พึงมีในฝ่ามือเป็นว่า บุคคลพึงนำยาพิษไปด้วยฝ่ามือได้ เพราะยาพิษย่อมบ่ซึมเข้าไปสู่ฝ่ามือที่บ่มีแผลอันนี้เป็นจังไดบาปก็ย่อมบ่มีแก่ผู้บ่เฮ็ดบ่ทำอยู่จังสั้นคือกัน ออกตนญาติโยมสุโปโตกันนี่ล่ะที่เพิ่นบอกว่าโอ้ยฝ่ามือบ่มีแผล มันสิ ไปย่านนี้ยังว่าซั่นกับยาพิษแม่นบ่ล่ะญาติโยม ฝ่ามือมันบ่มีแผลสิไปย่านอีหยังกับยาพิษนี่ล่ะโอ้บ่แม่นธรรมดาเด้งั้นน่ะ ถ้าแผลไม่พึงมีในฝ่ามือไสบุคคลพึงนำยาพิษไปด้วยฝ่ามือได้เพราะยาพิษย่อมไม่ซึมเข้าไปสู่ฝ่ามือที่ไม่มีแผลฉันใดบาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่ทำอยู่ฉันนั้นเห็นบ่ล่ะญาติโยมโอ้เพิ่นเว้าไว้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ เบิ่งที่ล่ะนาง ผู้เป็นลูกสาวของเศรษฐีเนี่ยเราอยู่กับ ผัวอยู่กับสามีเป็นคนทำปาณาติบาตลูกชายก็ทำปาณาติบาตว่าซั่นไป แต่ว่า ด้วยความที่เราบ่มีจิตในการคิดที่สิฆ่าเลยจิตใจของเรานั่นบ่ได้ไปคิดว่าโอ้เจ้าต้องเอาไปฆ่าผู้นั้นผู้นี้จิตของนางบ่มี เพราะว่านางเฮ็ดอีหยังทำอีหยังเนี่ยก็ย้อนว่าเนี่ยเฮาสิเฮ็ดตามคำของผู้เป็นสามีเฮาว่าซั่นไป จิตของนางบ่มีเลย ที่บอกว่าสามีเนี่ยจงเอาเครื่องประหารนี่ไปทำปาณาติบาต นี่ล่ะเพิ่นจึงบอกว่าเมื่อแผลในฝ่ามือบ่มียาพิษก็บ่อาจสิให้โทษแก่ผู้ถือยาพิษได้อันนี้เป็นจังได คือว่าบาปก็ย่อมบ่มีแก่ผู้บ่ทำบาปแม้นำเครื่องประหารทั้งหลายมีธนูเป็นต้นออกให้ ย้อนว่าบ่มีอกุศลเจตนาจังสั่นคือกันนี่ล่ะโอ้พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสพระบาลีบทนี่ญาติโยมเฮ็ดให้คนจำนวนหลวงหลายเด้ได้บรรลุอริยผลเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้ญาติโยมสุโตกันนี่ล่ะจึงว่าพอมีเหตุการณ์จังซี่เกิดขึ้น พวกภิกษุทั้งหลายก็พากันสนทนากัน เสียง ลือเสียงเล่าอ้าง จึงเฮ็ดให้เพิ่นได้สนทนากันว่าโอ้อีหยังน้อว่าซั่นเป็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของนายพรานกุกุตมิตร ทั้งลูกชายและก็ลูกไผ่นายพรานกุกุตมิตรเนี่ยเกิดในตระกูลของพรานเนื้อเพราะเหตุอีหยังว่าซั่น พระบรมศาสดาเพิ่นก็เสด็จมาและก็ตรัสถามคือกัน ว่าภิกษุทั้งหลายตอนนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอีหยังเนาะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องซื่อนี้ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายในอดีตกาลโมส้นจัดสร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุของพระกัสสปะทศพล เว้ากันจังสี่ว่าอีหยังนอสิเป็นดินเหนียวอีหยังนอสิเป็นน้ำเสื้อแห่งเจดีย์นี้ เทื่อนั้นเนี่ยพวกเขาได้มีปริวิตกอันนี้ว่าหอระดานและมโนศิลาสิเป็นดินเหนียวน้ำมันงาสิเป็นน้ำเสื้อพวกเขาก็เลยไปตำหอระดานและกับมโนศิลาและก็ผสมกับน้ำมันงาก่อด้วยอิฐปิดด้วยทองคำและก็เขียนลวดลายข้างใน แต่ที่มุกภายนอกมีอิฐเป็นทองทั้งแท่ง อิฐแผ่นหนึ่งหนึ่งได้มีค่า100,000พวกเขาเนี่ยเมื่อเจดีย์สำเร็จแล้วจนถึงการที่บรรจุพระธาตุก็คิดกันว่าในการบรรจุพระธาตุต้องการทรัพย์หลายพวกเขาสิเฮ็ดผู้ใดให้เป็นหัวหน้าเนาะ ขณะนั้นเศรษฐีบ้านนอกผู้หนึ่งก็เว้าขึ้นบอกว่าข้าพเจ้านี่เป็นหัวหน้าก็เลยได้ใส่เงินโกดหนึ่งในที่บรรจุพระธาตุ เจ้าแว่นแคว้นเห็นกิริยานั่นกติเตียนว่าไว้เศรษฐีในกรุงเนี่ยย่อมรวบรวมทรัพย์ไว้ส่วนเดียวบ่อาจสิเป็นหัวหน้าในเจดีย์เห็นปานนี้ได้ส่วนเศรษฐีผู้มาจากบ้านนอกเนี่ยเราใส่ทรัพย์ตั้งโกดหนึ่งเป็นหัวหน้าได้เลยทีเดียว เศรษฐีในกรุงนั่นก็ได้ยินถ้อยคำของคนเหล่านั้นก็เว้าว่าเฮาสิให้ทรัพย์2 โกดแล้วก็เป็นหัวหน้าก็ได้ให้ทรัพย์2 โกดเศรษฐีบ้านนอกผู้นั้นก็คิดว่าเฮาเองสิเป็นหัวหน้าก็ได้ให้ทรัพย์3 โกดพอเศรษฐีทั้งสองเพิ่มทรัพย์นำกันด้วยอาการจังสันเศรษฐีในเมืองกรุงจะได้ให้ทรัพย์8 โกดแล้ว ส่วนเศรษฐีผู้อยู่บ้านนอกมีทรัพย์9 โกดเท่านั้นในเฮือนเศรษฐีในกรุงในเมืองปัดมีทรัพย์40 โกดเพราะฉะนั้นท่านเศรษฐีผู้อยู่ในบ้านนอกนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเฮาให้ทรัพย์9 โกดเศรษฐีนี่ก็สิว่าเฮาสิให้10 โกดเมื่อเป็นจังสั้นความเบิดทรัพย์ของเฮาก็สิปรากฏ เราก็จึงเว้าจังสี่ว่าเฮานี่สิให้ทรัพย์ประมาณตอนนี้และเฮาตั้งลูกและเมียก็สิเป็นทาสของเจดีย์พ่อจังสี่แล้วก็พาลูกชายทั้ง7 คนและก็ลูกไผ่ทั้ง7 คนพร้อมกับภรรยามอบแก่เจดีย์พร้อมกัน เช่าแว่นแคว้นก็ทำเศรษฐีบ้านนอกผู้นั้นให้เป็นหัวหน้า ด้วยการอ้างว่าซื้อว่าทรัพย์นี่ผู้ใดผู้ใดก็อาจสิให้เกิดขึ้นได้แต่ว่าเศรษฐีบ้านนอกผู้นี้พร้อมทั้งลูกและกับภรรยามอบโตเฉพาะเจดีย์เนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้มอบโตเป็นทาสเฉพาะเจดีย์ เศรษฐีนี่ละจงเป็นหัวหน้า คนทั้ง16คนก็ได้เป็นทาสของเจดีย์ด้วยประการจังซี่แต่ว่าชาวแว่นแคว้นก็ได้เฮ็ดพวกเขาให้เป็นไท เมื่อเป็นจังสั้นพวกเขาก็ปฏิบัติเจดีย์นั่นล่ะดำรงอยู่ตลอดอายุพอจุติจากอัตภาพนั่นก็ไปบังเกิดในเทวโลกเมื่อคนเหล่านั้นอยู่ในเทวโลกตลอดพุทธันดรหนึ่งในพุทธุประกาศบาทการนี้ ผู้เป็นภรรยาก็จุติจากเทวโลกนั้นบังเกิดเป็นลูกสาวเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ นางนี่ยังเป็นเด็กหน่อยเป็นแม่ยิ่งเด็กหน่อยบุญนั่นล่ะ กับบรรลุโสดาปัตติผลก็ชื่อว่าปฏิสนธิของสัตว์ผู้ยังบ่เห็นสัจจะเป็นธรรมคติหยาบเพราะฉะนั้นสามีของนางจึงเวียนกลับไปเกิดในสกุลพรานเนื้อความสิเนหาในการก่อนได้ครอบงำลูกสาวของเศรษฐีพร้อมกับการเห็นนายพรานกุกุตมิตรนั้น อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าความหักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุสองประการก็คือเพราะการอยู่ร่วมกันในการก่อนอันนี้ก็หนึ่งเพราะการเกื้อกูลใน กันและกันในปัจจุบันอันนี้ก็หนึ่ง คือทางกับดอกบัวเกิดในน้ำเพราะอาศัยเปลือกตมและกันน้ำนี่ล่ะลูกสาวของเศรษฐีก็ได้ไปสู่ตระกูลของนายพรานเนื้อเพราะความสิเนหาในปางก่อนแม้พวกลูกชายของนางกจุติจากเทวโลกถือปฏิสนธิในท้องของนางนั้น แม้เราลูกไผ่ของนางบังเกิดในสถานที่นั้นนั่นเจริญไว้แล้วก็ได้ไปสู่เงื่อนของคนเหล่านั้นละคนทั้งหมดนั่นได้ปฏิบัติเจดีย์ในการนั้นด้วยประการเจงที่จึงได้บรรลุโสดาปัตติผลด้วยอานุภาพแห่งกรรมนั้นนี่